ซาร่าแอบกรี๊ดชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกฟาดนิ่มๆผู้เชี่ยวชาญตามโซเชียลเยอะจริงๆ อดรนทนไม่ไหวจนต้องขอโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กสำหรับคุณแม่ลูกสองซาร่าคาซิงกินีที่พักหลังมานี้มักจะถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ถึงวิธีการเลี้ยงลูกในแบบฉบับของเธอเอง ล่าสุดซาร่าได้ตัดสินใจเผยความในใจเพื่อขอฟาดกลับแบบนิ่มๆถึงบุคคลที่ชอบจับผิดไว้ว่าผู้เชี่ยวชาญตามโซเชียลนี่เยอะจริงๆนะคะเชี่ยวชาญเรื่องลูกของคนอื่น งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแม่กันยกใหญ่ โดยหนึ่งในความคิดเห็นที่หลายคนถูกใจคงหนีไม่พ้น แนะนำให้ฟ้องบ้างก็ได้ค่ะ พวกผู้เชี่ยวชาญตามโซเชียลจะได้หยุดเชี่ยวชาญบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดสวยๆ ไม่เข้าใจจริงๆ ไม่ชอบจะตามติดชีวิตน้องซาร่าทำไม ส่วนตัวเรา เอฟ ซี น้องเอมิลี่ค่ะ ขอขอบคุณภาพซาร่าคาซิงกินี ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ